สวัสดีครับ ด้วยฟอร์มแล้วก็ด้วยผลงานที่ liverpool ทำได้ ในเกมที่ผ่านมาในเกมล่าสุดที่เอาชนะเลสเตอร์ได้ ทั้งที่ก็หวั่นๆอยู่นะครับว่าผลมันจะออกมาในลักษณะที่เสมอหรือถึงกับแพ้ แล้ว liverpool เนี่ยถ้าชนะก็ไม่น่าจะชนะ clean sheet ปรากฏว่าก็ชนะแบบ clean sheet เลย สามศูนย์เนี่ยมันสกอร์เกินความคาดหมายจริงๆ แล้วก็รูปแบบวิธีการเล่นเนี่ย เซอร์ไพรส์มากๆ เพราะเหตุว่าแนวรับจริงๆเนี่ยก็ขาประจำที่อยู่ในแนวรับที่เป็นชุดตัวหลัก ก็เหลือเจ้าโรโบคนเดียว แล้วก็ก่อนหน้านี้ ก็มีอาการก่อนเกมทีมชาติ แล้วก็ สตีฟคลาร์ก ก็ยังส่งลงกับเล่นกับอิสราเอลอีกนะครับ กลับมาเล่นให้กับสโมสรเนี่ยผมก็หวั่นๆอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยเจ้าร็อบโบไหวไหมกลายเป็นว่าร็อบโบเนี่ยคือตัวหลักตัวเดียวเลยในสี่ตัวหลังที่ ร่วมเล่นกันมาในช่วงหลังเนี่ยนะครับเพราะว่าเซนเตอร์ฮาฟ เจมาติปเนี่ยก็เพิ่งกลับมาเล่นได้ในเกมที่ผ่านมา แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็เป็นฟาบินโยซึ่งจังหวะเวลาเนี่ยมันพอเหมาะที่ฟาบินโยเนี่ยหายแล้วก็พร้อมที่ลงเล่นแล้วก็ลงเล่นตลอด เก้าสิบ นาทีแล้วผลงานดีด้วย ส่วนแบ็คขวาจำเป็นคือ man of the match ของแท้เลยนะครับ นี่คือนักเตะที่ ผมว่าเป็นนักเตะที่หนังเหนียวจริงๆนะครับเจมส์มิลเนอร์เนี่ย นักเตะที่อยากจะพูดถึงในเกมนี้ก็คือนักเตะที่อายุเพิ่งจะ ยี่สิบสาม ย่าง ยี่สิบสี่ ยังไม่ ยี่สิบสี่ นะครับเพราะเกิด วันที่ สี่ ธันวานะครับซึ่ง โน่นเลยนะครับ อีกประมาณสักสิบกว่าวันนะครับก็จะถึงวันเกิดของดิโก้โชต้าแล้วก็จะครบอายุ ยี่สิบสี่ ตอนนั้นนะครับ เป็น สี่ ธันวา หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับคิดเป็นพศไทยก็ปี สามเก้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตรนะครับ มูลค่าที่ซื้อเนี่ยเช็คจาก เว็บ Transfer Market นะครับ liverpool ซื้อมาในมูลค่า สี่สิบจุดสองสาม นะครับ อันนี้ น่าจะเป็นราคาที่ยังไม่รวม add-on แต่ก็ต้องอย่าลืมว่า liverpool เนี่ยก็เอาเคียนาฮูแวร์เนี่ยนะครับ ไป turn ด้วยนะครับไปตี turn ซึ่งเคียนาฮูแวร์เนี่ย liverpool ซื้อมาแค่ เก้าหมื่น ปอนด์ ขายไปเนี่ยเน็ตๆเลยก็คือถูกตีราคาไปตีราคาที่ เก้า ล้าน ทั้งที่ไม่เคยลงตัวจริงในชุดหลักเลยนะครับชุด สิบเอ็ด ตัวจริง ก็ถือว่าโอเคแล้วยังมี add-on อีก สี่จุดห้า ล้านนะครับเบสเซ็ตถ้าทุกอย่างเนี่ยมันเข้าตามมูลค่า ตามที่ตกลงกันไว้นะครับ ก็เท่ากับว่าหักไป สิบสามจุดห้า ล้าน ในมูลค่าของดิโก้โชต้า แล้วก็ดิโก้โชต้าเนี่ยมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเนี่ยลงเล่นไปเจ็ดเกมแล้วทั้งเจ็ดเกมเนี่ยไม่ใช่ว่าลงเล่นเต็มเกมนะครับเดี๋ยวผมจะมา แชร์รายละเอียดให้ฟัง ยิงไปสี่ประตูแล้วนะครับถ้าดูสัดส่วนเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ย ถ้าสองต่อหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็นสถิติกองหน้าชั้นเยี่ยมแล้วนะครับ แต่เนี้ย ถ้าดูจากเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเห็นว่ามันเกินสอง สองเกมต่อหนึ่งประตูนะครับใน ยู ซี แอล เนี่ยลงเล่นไปสามเกมซัดไปสี่ประตู เบ็ดเสร็จตอนนี้นะครับ ในสองรายการหลักๆเนี่ยยิงไปรวมกันแล้วเนี่ยได้แปดประตูแล้วก็เป็นนักเตะที่ จารึกชื่อไว้ในประวัติศาสตร์แล้วนะครับว่าเป็นนักเตะที่ออกสตาร์ท ในยูนิฟอร์ม liverpool แล้วเล่นในแอนฟิลด์เนี่ยยิงประตูได้ติดต่อกันสี่เกมติดนี่คือเจ้าของสถิติใหม่นะครับ นี่คือประวัติศาสตร์คนหนึ่งแล้วนะครับที่ถูกจารึกแล้วก็ เป็นประวัติศาสตร์ที่ซ้อนประวัติศาสตร์เพราะ liverpool ภายใต้การคุมทีมของคล็อปเนี่ย ก็สร้างสถิติไม่แพ้ในบ้านเนี่ย เกินกว่าหกสิบสามเกมแล้วซึ่งหกสิบสามเกมเนี่ยมันดีเทียบเท่ากับยุคของปู่บ๊อบนะครับบ๊อบเพสลีย์ ตอนนั้นเนี่ยทีมที่บุกมาชนะ liverpool ได้เนี่ยก็เป็นเลสเตอร์แล้วล่าสุดมันก็มาหลอนไงก็คือมาเจอเลสเตอร์อีกก็เลยทำให้อาการหวั่นๆมันเกิดนะครับแต่ ไอความรู้สึกว่าจะแพ้เนี่ยมันน้อยนะแต่ว่าไอคิดว่าจะชนะไปเยอะแบบนี้ไม่น่าจะมีนะครับ แล้วดิโก้โชต้าทำไมผมต้องต้องเอามาพูดคุยเอาทีนี้มาดูก่อนว่า ไอ้ ทั้งหมดเนี่ย แปดประตูของดิโก้โชต้าเนี่ย มันมาจากจำนวนเกมเมื่อไล่ดูแล้วเฮ้ย สองเกมแรกตอน premier league มันออกสตาร์ทเนี่ยนะครับย้อนกลับไปดูเลยสถิติมันมีย้อนตั้งแต่สมัยอยู่วูฟนะครับเป็นตัวสำรองในเกมเจอกับเชฟยูเกมเจอเชลซีเนี่ยถูกถอดชื่อออกแสดงว่าช่วงนั้นเนี่ย liverpool เนี่ยติดต่อเข้าไปแล้วนะครับพรีเมียร์ลีกมันออกสตาร์ทวันที่สิบสี่กันยาวันที่ยี่สิบ ไม่มีชื่อดิโก้โชต้าอยู่ในทีมวูฟแฮมตันแล้วนะครับในเกมเจอกับเชลซี แล้วก็มาเปิดตัวกับสโมสร liverpool วันที่สิบเก้ากับการที่ไม่มีชื่อเนี่ยก็เพราะอยู่ระหว่าง transfer นะครับ พอมาสวมยูนิฟอร์ม liverpool ปุ๊บ ลงเล่นเลยเจอกับอาร์เซนอลนะครับลงแค่สิบนาทียิงไปหนึ่งประตูนะครับ liverpool ชนะไปสามประตูต่อหนึ่ง ตำแหน่งที่ลงเล่นในเกมนั้นเนี่ย ก็คือเล่นตัวรุก ฝั่งซ้ายแข่งในวันที่ยี่สิบแปดกันยา เป็นตัวสำรองลงไป นะครับถัดจากนั้นเกมที่สี่ของ premier league เนี่ยเจอกับแอสตันวิลล่าลงเก้าสิบนาที เกมที่แพ้เละเลยนะครับไม่อยากจดจำนะครับก็เล่นฝั่งซ้ายเหมือนกันวันที่สี่ตุลานะครับแล้วก็มาเจอดาร์บี้แมตช์ซึ่ง เป็นดาร์บี้แมตช์ที่ ทำให้ผมขุ่นมัวมากที่สุด ลงไปสิบสองนาทีเกมนั้นเนี่ยเสมอ สองสอง นะครับซึ่ง เราก็ถูกปล้นประตูชัยซึ่งถูกยิงเนี่ยในช่วงทดเจ็บนะครับโดยเฮนโด น่าเสียดายมากๆนะครับตอนนั้นเนี่ยเล่นเป็น หน้าเป้านะครับ ก็ลงแค่สิบสองนาทีไปแทนฟีมิโน่นะครับวันที่สิบเจ็ดตุลา แล้วก็เกมเจอเชฟยูเนี่ย ลงแปดสิบสามนาทีนะครับเป็นตัวจริงแล้วก็ถูกเปลี่ยนออกยิงไปหนึ่งประตูนะครับชนะสองประตูต่อหนึ่ง ตอนนั้นไปเล่นฝั่งขวานะครับ วันที่ยี่สิบสี่ตุลาแล้วก็เจอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยนะครับ ลงเล่นไปแค่ยี่สิบนาทีนะครับยิงไปหนึ่งประตูอีกนะครับ ชนะ สองหนึ่ง ไปแทนฟีร์มิโน่นะครับ เกมนั้นนี่แข่ง สามสิบเอ็ด ตุลา แล้วก็เข้าเดือนพฤศจิกามาเนี่ยวันที่ แปด พฤศจิกาเนี่ยเจอกับแมนซิตี้ก็ไปเสมอแมนซิตี้หนึ่งประตูต่อหนึ่งเป็นเกมเยือนนะครับลงเล่นตลอด เก้าสิบ นาที ก็เล่น ฝั่งขวานะครับวันที่ แปด พฤศจิกาแล้วก็ เกมที่ เก้า พบกับเลสเตอร์นะครับลงไป แปดสิบเก้า นาที พอทำผลงานทุกอย่างได้ตามที่ควรจะเป็นแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นช่วงที่ liverpool เนี่ย ต้องการที่จะพักนักเตะแล้วนะครับก็ ยิงได้หนึ่งประตูนะครับลูกที่โฉบมาโหม่งลูกเปิดของเจ้าร็อบโบ้สวยๆเลยนะครับ ชนะ สามศูนย์ แล้วก็เล่นในตำแหน่ง หน้าขวานะครับดู จาก list เนี่ยพบพบว่าดีโก้โชต้าเนี่ยเล่นได้ทั้งสามตำแหน่งแล้วก็เล่นได้เนียนตามากๆนะครับทั้งการไปกับบอลทั้งการชิงจังหวะนะครับ ซึ่ง ผม ทำการวิเคราะห์ไว้นะครับ เป็นนักเตะที่ถูกจารึกไว้เป็นสถิติเป็นหนึ่งในบุคคลที่ร่วมสร้างประวัติศาสตร์กับเจอร์เก้นคล็อปนะครับเพราะว่า เป็นอยู่ในชุดที่ ไม่แพ้ใครใน หกสิบสี่ เกม ที่เจอร์เก้นคล็อปคุมในการเล่นในแอนฟิลด์แล้วก็เป็นนักเตะที่มาสวมยูนิฟอร์ม liverpool แล้วก็เปิดตัวในการเล่นในสนามแอนฟิลด์เนี่ย ยิง ใน สี่ เกมแรกติดต่อกัน ในทุกเกมเลยที่เล่น เป็นทีมเหย้านะครับ เป็นนักเตะ ที่ถูก เปเป้ลินเดอร์หรือเป๊ปลินเดอร์เนี่ยพูดไว้เลยว่า ดิโก้โชต้าคือ Monster of Pressing คืออสูรกายแห่งการ pressing เลยนะครับแล้วก็ภาพที่เราเห็นในสนามมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ดิโก้โชต้าเนี่ย เล่น pressing ได้เนียนตาเหลือเกินนะครับ และเมื่อเปรียบเทียบกับ เอฟ เอส เอ็ม นะครับพบว่าในการเคลื่อนที่หาตำแหน่งหาจังหวะในการที่จะเล่นต่อนะครับ ไม่ว่าจะเชื่อมเกมหรือการเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษเพื่อที่จะไปสำเร็จโทษ คู่ต่อสู้เนี่ย ดีกว่าทั้งสามตัวที่อยู่ข้างหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นฟีร์มิโน่เป็นมาเน่เป็นซาร่านะครับการหาตำแหน่งจบสกอร์ดีมากๆลองไปย้อนดูผลงานดีโก้โชต้าดูนะครับแล้วก็ไปหาสถิติการ ได้สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษจะพบว่าดีโก้โชต้าเนี่ยไม่มีเกมไหนเลยนะครับที่ไม่มีโอกาสได้ง้างในกรอบเขตโทษ นี่คือ สถิติที่มันยอดเยี่ยมมากมันสะท้อนให้เห็นเลยว่านักเตะคนนี้ มีเซนส์ฟุตบอลที่พิเศษมากๆนะครับ ในเรื่องทักษะนะครับเมื่อเทียบกับ เอฟ เอส เอ็ม เนี่ยเทียบกับใครก็ได้ใน เอฟ เอส เอ็ม สู้ได้ ในบางเรื่องเนี่ย เหนือกว่าใน เอฟ เอส เอ็ม ด้วยซ้ำไป ถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งโอเค อาจจะเป็นรองนะครับโดยเฉพาะ ในการพิงแล้วก็เล่นกับบอลเนี่ยซาร่าเนี่ย ดูจะเป็นตัวที่พิงแล้วก็เก็บบอลแล้วก็เล่นต่อได้ดีมากๆมานี่ก็เล่นในรูปแบบแบบนี้ได้ดีความแข็งแกร่งในทางสรีระ physical นะครับก็คือโดยธรรมชาติเนี่ยนะครับ ซึ่งมีความฟิตมีความแข็งแกร่งทางสรีระทางร่างกายเนี่ย ผมก็มองว่ามาเน่เนี่ยก็คือเป็นนักเตะคนหนึ่งที่สุดมากๆนะครับแข็งแกร่งแต่ว่าผมว่า ดิโก้โชต้าเนี่ยก็อยู่ในมาตรฐานที่ ไม่ใช่นักเตะเปราะนะครับเพราะเราก็เห็นอยู่นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีจังหวะที่ถูกปะทะแล้ว อาการที่มันดูก็ไม่เบาเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็ผ่านมาได้นะครับ เป็นนักเตะที่มีสัมผัสแรกนะครับ first touch ดีมากๆนะครับ แล้วก็มีเหลี่ยมบอลที่ยอดเยี่ยมเลยนะครับในจังหวะที่ชิงจังหวะ หาเหลี่ยมบอลการแทรกตัวเข้าไปเล่นบอลเนี่ย ทำได้ดีนะครับ เกมนี้เนี่ยซึ่งเล่นฝั่งขวาเนี่ยก็ไปดวลกับฟุกนะครับ แล้วก็ทำให้ฟุกนี่ปั่นป่วนมากๆในการใช้เท้าสองข้างเนี่ย ไอเนี่ยผมกล้าพูดได้เลยว่าไม่มีตัวไหนในสามตัวหน้านะครับที่ดีกว่าโชต้าแบบชัดเจนนะครับ ในการใช้เท้าทั้งสอง คนที่ด้อยที่สุดในสามตัวหน้าก็คือซาร่านะครับ ถ้าบอลเข้าขวาเนี่ยความมั่นใจหายไปเยอะมั่นใจในเท้าซ้ายเยอะนะครับแต่เท้าขวาเนี่ยความมั่นใจน้อย เราอย่าลืมว่าเนี่ยโชต้าเนี่ย ยังไม่ถึงอายุยี่สิบสี่นะเพราะเกิดสี่ธันวานะครับอีกสิบกว่าวัน ถ้าเทียบกับฟีมิโน่กับมาเน่เนี่ยผมก็มองว่าฟีมิโน่กับมาเน่เนี่ยก็ไม่ได้มีทั้งสองเท้าที่มันเหนือกว่า ดิโก้โชต้า โดยสรุปก็คือการใช้เท้าทั้งสองเนี่ยดิโก้โชต้าไม่ได้เป็นรองใคร แล้วในการเล่นลูกหัวเนี่ยผมว่า เป็นนักเตะที่เล่นลูกหัวได้ดีมากๆคนหนึ่งนะครับตอนนี้ทำประตูไปอย่างน้อยๆที่เห็นจ่าๆแล้วเนี่ยก็มีสองลูกนะที่เล่นด้วยลูกหัวนะครับ แล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลย ระดับความเร็ว อันนี้ถ้าเทียบเลยเนี่ยตัดฟีมิโน่ไปเลยเรื่องความเร็วนะครับ ระหว่างโมกับมาเน่เนี่ยผมว่าทั้งสองคนนะไม่ได้เหนือกว่าดิโก้โชต้านะครับ แล้วก็ ในเรื่องสัญชาตญาณในการหาพื้นที่นะครับสัญชาตญาณในการจบสกอร์เนี่ยผมว่านี่คือนักเตะที่มีสัญชาตญาณที่คล้ายๆกับนักเตะศูนย์หน้าโดยธรรมชาติที่เข้าหาพื้นที่เข้าหาตำแหน่งเข้าหาจังหวะที่จะทำให้มันเกิดสกอร์เนี่ย ได้ดีเทียบเท่ากับนักเตะระดับ top top มีน้อยคนที่จะเหนือกว่าดิโก้โชต้า ดูในทุกเกมนะครับในการหาพื้นที่แล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยก็วิ่งเข้าไปซ้ำไป tap in แล้วก็ลูกนั้นเสียฟาวไปนะครับลูกนั้นเข้าเข้าตะข่ายไปแล้ว ออกตัวไปแล้วก็เข้าไปไปเล่นบอลเนี่ย เร็วกว่าฟิมิโน่สินะครับ นี่คือจุดเด่นนะครับส่วนการจบสกอร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะว่า ไล่เลยนะครับไม่ว่าจะเท้าซ้ายเท้าขวาลูกหัวเนี่ยได้หมด การอ่านเกม ต้องบอกว่าไม่ได้เป็นรองเลยนะครับ แล้วก็เป็นคนที่เล่นบอลง่าย ไม่เล่นบอลรุงรังแล้วก็ยังมีจุดเด่นเหมือนนักเตะคนอื่นๆคือนักเตะตัวริมเส้นของ liverpool เนี่ยทั้งสองตัวไม่ว่าเป็นโมเมซาร่ากับมาเน่เนี่ยนะครับจะเป็นตัวที่เล่นบอลกับตัวเยอะนะครับ แต่ดิโก้โชต้าเนี่ยมีความสามารถที่จะเล่นแบบนั้นแต่เล่นง่ายกว่านะครับ smooth กว่า flow กว่านะครับแล้วก็ออกบอลเมื่อ มีจังหวะที่เห็นก็คือสายตาเนี่ยในการมองแล้วก็การเชื่อมเกมเนี่ย ผมว่าดีมากๆนะครับแล้วก็การเคลื่อนที่ไปหาตำแหน่งได้เปรียบก็ทำได้ดีมากๆความเข้าใจเกมการปรับตัวเนี่ยไอ้นี่ต้องบอกได้เลยว่าการที่จะมาเล่นให้คล็อปเนี่ยโดยเฉพาะเล่นตัวรุกเนี่ยผมว่าไม่ง่ายเลยนะครับยากมากๆแต่ ดิโก้โชต้าพอมาถึงตรงนี้เนี่ยถ้านับจำนวนเกมต้องบอกว่าเล่นได้เนียนตามากๆนะครับแล้วก็ดูสถิติตอนนี้เนี่ย นักเตะที่ออกสตาร์ทสถิติดีกว่าดิโก้โชต้าเนี่ยนะครับโมเนี่ยในซีซั่นที่ยิงระเบิดระเบ้อเนี่ยนะครับจำนวนเกมเท่ากันในตอนนั้นนะยิงยิงไม่ได้เหนือกว่าดิโก้โชต้าเลยนะครับดิโก้โชต้าเนี่ยยิงติดๆกันแล้วก็ช่วงซีซั่นแรกเนี่ยโมเนี่ยแทบไม่มีแฮตทริกเลยนะครับแต่ ดิโก้โชต้ามีแฮตทริกไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แฮตทริกเฉพาะกับ liverpool นะครับตอนอยู่วูฟก็ทำแฮตทริกมาแล้วนะครับอยู่ทีมชาติโปรตุเกสก็ทำแฮตทริกมาแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเครื่องจักรในการจบสกอร์ที่ดีมากๆตัวหนึ่งระดับความสามารถตอนนี้เนี่ยเหนือกว่าที่เราเห็นตอนเล่นกับวูฟแน่ๆแล้วมั่นใจนะครับแล้วจะดียิ่งกว่านี้จะถูกพัฒนาให้ดียิ่งกว่านี้ผมได้ทำการบ้านขึ้นมาในส่วนหนึ่งก็คือการวิเคราะห์ดวงของดิโก้โชต้าดิโก้โชต้าเนี่ย เกิดวันที่สี่ธันวาคมสองห้าสามเก้านะครับ เวลาเกิดไม่ทราบนะครับคิดเป็นคศเนี่ยก็เกิดปีหนึ่งเก้าเก้าหกนะครับ ถ้าเอาหลักวิชาฮวงจุ้ยมาใช้ก็ ในหลักวิชาป้วยแทะเนี่ย ก็เป็น คนที่เกิดในรหัสสี่นะครับสำหรับเพศชาย ปีเกิดเปียจื้อนะครับเดือนเกิดเป็นกีไห อีกจู้เป็นอีกไหฐานยามไม่ทราบแต่แค่นี้ก็พอจะมองออกแล้วว่า รูปดวงดวงนี้นะครับเป็นธาตุไม้ที่มี รูปดวงที่แข็งแรงมากนะครับเพราะ ในรูปดวงเนี่ย มีน้ำในปีเกิดเดือนเกิด ฐานวันนะครับ เป็นฐานแล้วก็เดือนเกิดกับฐานวันเนี่ยนะครับก็เป็นเฉียงแซของธาตุไม้ด้วย พอดูในไวยจรเนี่ยนะครับตอนนี้เดินไวยจรธาตุน้ำไวยจรธาตุน้ำสำหรับรูปดวงที่ น้ำเยอะนะครับเป็นธาตุไม้แข็งแรงถือว่า ไม่ถึงกับดีนะครับไม่ถึงกับดียังโชว์ผลงานได้ขนาดนี้ฟอร์มมาขนาดนี้นะครับ รูปดวงแข็งแรงถามว่ามีใครนะครับที่เป็นลักษณะรูปดวงแข็งแรง คริสเตียโนโรนัลโดรูปดวงแข็งแรงมากนะครับ ใครอีกนะครับ ในสโมสร liverpool ก็เป็นฟานไดฟ์นะครับรูปดวงแข็งแรงมากนะครับ ใครอีกนะครับก่อนหน้านี้เนี่ย สตีเวน เจอราร์ดนี่ก็ เข้าเกณฑ์รูปดวงแข็งแรง พวกนี้ จะมีลักษณะพิเศษก็คือมีพลังชีวิต ที่เข้มแข็งมากๆนะครับใจสู้ มีพลังแห่งการต่อสู้สูงมากนะครับ ดูจากรูปดวงในวัยจรตัวต่อไปเนี่ยก็เป็นวัยจรที่ผมว่ามันเป็นวัยจรที่น่าสนใจมากนะครับเพราะ ตัวที่จรเข้ามาเนี่ยนะครับก็เป็นตัวอิงนะครับมันเป็นตัวที่มันเข้ามาทั้งฮะทั้งเฮง นะครับ เป็นธาตุไม้ ซึ่งรูปดวงนี้นะครับไม่ชอบธาตุน้ำกับธาตุไม้แต่รูปดวงที่แข็งแรงมากๆเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ว่าจะอยู่ในช่วงที่ ดวงมันส่งเสริมหรือไม่ส่งเสริม ก็จะมีผลลัพธ์ที่อยู่ในระดับความสำเร็จที่อยู่ในระดับสูงมากกว่ารูปดวงที่อ่อนแออยู่แล้วครับแต่ถ้ารูปดวงอ่อนแอแล้วมีวัยจรที่มาส่งเสริมเนี่ยก็จะดีกว่านี้นะครับ ศักยภาพของดวงเนี่ย ผมว่าอยู่ในระดับที่โอเคเลยเพราะว่า ในรูปดวงเนี่ย ราศีบนของธาตุของปีเนี่ยซึ่งเป็นธาตุไฟ เมื่อเกิดในฤดูหนาวเนี่ยนะครับมีธาตุไฟอยู่ในดวงเนี่ยสมดุลดวงก็ถือว่า ดีมากๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าในฐานยามเนี่ยจะมีราศีที่มันเป็นราศีที่ให้คุณเจ้าตัว ที่มันส่งผลโดยเฉพาะถ้าในฐานยามเนี่ยเป็นธาตุดินธาตุไฟนะครับจะดีมากๆนะครับก็เป็นไปได้นะครับว่าจะเป็นธาตุดินธาตุไฟ ก็ดูจากรูปดวงเนี่ยเป็น คนที่ศักยภาพสูงมากนะครับตอนนี้ถามว่าวัยจรส่งเสริมไหมก็ไม่อะนะครับ ดูจากโงเ่เฮงเป็นยังไงโงเ่เฮงตอนนี้นะครับก็เดินอยู่บนหน้าผากหน้าผากสวยมากนะครับ คือในช่วงต้นเนี่ยนะครับในช่วงต้น ช่วง หนึ่งถึงสิบสี่ ปีเนี่ยนะครับโงเ่เฮงเดินหู แต่ว่าต้องอย่าลืมว่า คนจีนเนี่ยนับอยู่ในท้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ถ้านับจริงๆเนี่ยนับอายุจริงกับนับอายุไทยมันก็เลย เหลื่อมกันอยู่ประมาณปีสองปีนะครับ ภาพรวมของดีโก้โชต้าเนี่ย ผมว่าโอเคมากๆนะครับเป็นนักเตะที่ อาจจะสร้างปรากฏการณ์ขึ้นมาใหม่นะครับ เราเคยกล่าวขวัญถึง เฟร์นันโด ตอเรสนะครับ ลุยส์ ซัวเรสนะครับ โมเมด ซาร่าทั้งสามตัวเนี่ยเล่นตัวเป็นผู้เล่นที่ โลกกล่าวขวัญถึงแล้วก็มาถูกพัฒนาถึงขั้นสุดขีดเนี่ยตอนสวมยูนิฟอร์ม liverpool นะครับดีโก้โชต้าเนี่ยจะเป็นปรากฏปรากฏการณ์ใหม่มีศักยภาพสูงที่จะเป็นไปได้นะครับนี่คือภาพรวมที่จะพูดถึงดีโก้โชต้า แล้วก็อย่าลืมว่า ยูนิฟอร์มของ liverpool เนี่ยสีพื้นคือสีแดงนะครับสีแดงคือธาตุไฟธาตุไฟเป็นธาตุให้คุณเจ้าตัวนะครับ ทิศทางของสโมสร นะครับสนามแอนฟิลด์เนี่ยนะครับก็เป็นทิศเคียงนะครับเป็นธาตุทองซึ่ง ธาตุไม้ที่แข็งแรงเนี่ย ธาตุทองก็คือธาตุให้คุณก็เกื้อหนุน ก็กลายเป็นว่าโอเคในเรื่องไวยจรเนี่ยมันอาจจะ ไม่ใช่เป็นไวยจรที่มันส่งเสริมอะไรมากมายนะแต่ ด้วยเงื่อนไขและองค์ประกอบทั้งหลายเนี่ย ผมว่าดีโก้โชต้า เป็น นักเตะที่มีศักยภาพ ที่จะไปได้สุดๆคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับ